ภาวะวิกฤต เศรษฐกิจโควิดตอนนี้ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่เรื่องของ กำไรขาดทุนทางบัญชี ผมก็จะแนะผู้ประกอบการ ขนาดย่อมหรือรายย่อยส่วนใหญ่ก็คือ ให้ดู cash flow วันนี้ถ้า cash flow คุณยังเป็นบวกอยู่ คุณก็ทำ ประคับประคอง ธุรกิจดูแลลูกน้องต่อไป แต่ถ้า cash flow เริ่มติดลบ ผมก็แนะนำให้หยุดก่อน แล้วรอให้ภาวะทุกอย่างฟื้นตัว ค่อยกลับมาเริ่ม ก็ยังไม่สาย เพราะว่าไม่เช่นนั้นมันก็เหมือนเป็นการเผา เราจะเผา cash flow เราไปเรื่อยๆ จนในวันที่ผมคิดทุกอย่างมันจะกลับมาแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่มี กระสุน หรือไม่มี cash flow เพียงพอที่จะไปนับหนึ่งใหม่ ส่วนธุรกิจที่มีขนาดใหญ่แล้วไม่ได้รับผลกระทบ ผมคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีในการขยายธุรกิจ ในมุมหนึ่ง ซึ่ง RS ก็ทำอยู่ อีกมุมหนึ่งผมก็นี่เป็นโอกาสที่เราจะเข้ามา ช่วยเหลือ นะครับคู่ค้าแชร์ แบ่งปัน หรือแม้กระทั่งช่วยธุรกิจเล็กๆ เพราะเรียนว่าในสภาพเศรษฐกิจใหญ่เนี่ยไม่มีใครอยู่ได้ด้วยคนเดียว ธุรกิจมันเกื้อหนุนกันหมด ปลาเล็กอยู่ได้ปลาใหญ่ต้องอยู่ด้วยกัน มันเป็นระบบนิเวศทางเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับ